ลูกค้าหลายคนทักเข้ามาในเพจนะคะ ถามว่ากินยังไงให้ลดกินมาเยอะมากกินตัวนั้นตัวนี้ไม่เห็นผลกินเยอะจริงๆยิ่งดื้อยาลดยากอยากลดห้าโลสิบโลยี่สิบโลสามสิบโลกินตัวอื่นมาไม่ลดเราบอกเลยค่ะว่าตัวนี้เรากล้าการันตีว่าลดแน่นอนนะคะขอคนที่แบบดื้อยาจริงๆลดยากมากอยากลดเยอะๆขอเจอแบบนั้นเลยค่ะเพราะตัวนี้กินแล้วเห็นผลไวมากแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ซองแค่นั้นเองชงแค่วันละหนึ่งซองเนี่ยไม่ต้องชงเยอะหรอกกินสองซองเดี๋ยวผอมเกินนะคะกินแค่วันละหนึ่งซองก็ได้ตัวนี้การันตีเลยว่าเห็นผลตั้งแต่เซตแรกที่สั่งซื้อไปไม่เห็นผลมาเอาตังคืนได้เลยนะเพราะตัวนี้นอกจากจะช่วยรีดไขมันเผาผลาญไขมันช่วยให้อิ่มท้องอยู่นานนะคะยังช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญและระบบขับถ่ายค่ะคือกินแค่นี้ค่ะสามารถดูแลรูปร่างดูแลสัดส่วนดูแลน้ำหนักได้และลดความอ้วนได้เพราะผลิตภัณฑ์ของเรามีแค่หกสิบแคลเท่านั้นเองค่ะหนึ่งซองแค่หกสิบแคลเท่านั้นเองดังนั้นกินได้เลยไม่ต้องกลัวว่าอ้วนนะคะยี่ห้ออื่นร้อยแคลสองร้อยแคลนะคะตัวอื่นที่เรากินกันร้อยสองร้อยแคลนะคะแต่กาแฟและโกโก้ของเราแค่หกสิบแคลเท่านั้นเองค่ะชงทานง่ายๆชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะโปรนี้ให้แค่สิ้นเดือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งห่อแบบนี้มียี่สิบห้าซองค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทยี่สิบห้าซองราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้และดูคลิปนี้บอกเลยเอาไปเลยค่ะโปรหนึ่งแถมสองค่ะรับไปห้าสิบซองนะคะคละรสชาติได้อยากทานโกโก้อยากทานกาแฟเลือกได้เลยเอาไปเลยค่ะแบบนี้แถมแก้วอีกหนึ่งใบทั้งหมดห้าสิบซองห้าร้อยเก้าสิบบาทแถมแก้วอีกหนึ่งใบเฉลี่ยแล้วแค่วันละสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเองสิบเอ็ดบาทกล้าการันตีว่าเห็นผลตั้งแต่เซตแรกนะคะไม่เห็นผลมาเอาเงินคืนได้เลยอย่างที่บอกตัวนี้ช่วยเรื่องคุมหิวอิ่มนานเผาผลาญขับถ่ายช่วยทั้งหมดเลยไม่ต้องไปทานอะไรเพิ่มแล้วค่ะกล้าการันตีไม่ว่าจะอ้วนมาจากไหนก็แล้วแต่ดื้อยาลดยากจากยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ทานตัวนี้ลดแน่นอนใครไม่ลดมาเลยค่ะกล้าท้าให้ลองเลยมาลองตัวนี้นะคะลดได้แน่นอนทุกคนค่ะ